สถานที่ ที่เราจะ มาถ่ายทำนะคะขอบคุณอีกครั้ง ล่าสุดเพิ่งมาตอน งานติดเข็มให้น้องๆสวัสดีค่ะ
ดีครับ อันนี้บ่ได้ไปทายน้ำเขาตินี่
ขอบคุณมากๆที่พาน้องมาด้วยค่ะ ขอบคุณงามแท้ เฮ้ยอุ้ยอีหลี อยากได้
สวัสดีครับผม
ทานข้าวนะ สบายเลย นี่ก็เป็นตึกคณะนะคะ สายกับ ที่นี่ก็คือ location ก็ดีอ่ะเอาว่าไม่แพ้แถวนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู รูปแอนอรดี อยากรู้ไหม
อยากไม่
เจไปชั้น 5ก่อน อันนี้ก็จะมีพี่เบิร์ดมีน้องธัญญาสยามนี่ก็เป็น นิสิตนักศึกษาชายอาทิตย์สมน้อย
นิสิต
อันนี้นางเรียนคณะบริหารธุรกิจ สาขาตลาดดิจิทัล อันนี้เป็นนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ เอาจริงนะ MV นี้เป็น MV เพลงแรกที่มีการถ่ายเส้นเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็ใช้คนเยอะ ที่สุด ครั้งแรกที่สุดแล้วสิ่งที่บังเอิญอีกแล้ว ก็คือวันที่เราหาวันที่ถ่าย MV มันได้แค่วันเดียววันนี้แล้วก็ อีก ส่วนมากคือนักแสดงก็ว่างวันนี้พอดี มันบังเอิญมากๆแล้วก็ทีมถ่ายทำด้วย
บังเอิญมันได้เองนะ
ก็จะเป็นพี่อ้วน แล้วก็พี่อะไรนะ ทองดีโปรดักชั่นเอ้าถ่ายชั้นนี้พอดีเฮ้ยต้องปิดประตูนะแป๊บนึง
ดูก่อนดูไปก่อนดู
รอประตูปิด แน่ นางสาวนิชนันท์ นี่เห็นไหม ไม่แล้ววันนั้นที่มามหาลัยอาจารย์บอกว่าเห็นรูปยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฉลยเฉลย โอ้โห มีแต่คนดังทั้งนั้นเลยครับ <laughs> โยชิสวยมากเลย ในป่า
บอยเป็นไงบ้างคะทานข้าวหรือยัง
คือสิไข่นี่ละมือนี่
เนี่ย
นอน2 ชั่วโมง
ง่วงกับนอนเลยหลับครับผม
มาดีครับ โอ้โหแบบจัดเต็ม
บอยนอนนอนเลย ต้องมาซอยกันเขาต้องมาซอยกันนะครับ
เงินมา ใช่อันนี้แบบดีใจมากเลยแบบได้พลังจากเพื่อนๆคุณแอนเป็น happy เลยเพื่อนมา
ไม่ว่าค่ะนี่ เดี๋ยววันนี้อินฟูตามมาอีกคนดูเยอะนะคะ
300 กว่าชีวิตไหม
300 เตรียมตัวจับปูใส่กระด้งได้เลย
มันคือสอแท้
ก็ยังเราพี่บอย
ศาสตราจารย์ โมเมนต์สวดิ พี่เมย่าครับโอ้ เพิ่งเห็นตัวจริงครั้งแรก โอเคเดี๋ยว ครับ พี่เขาถ่ายทำ เดี๋ยวเรารอดูนะรอดูใน รอดูในเพลงนะครับ บางช่วงอาจจะปิดเสียงไว้ก่อน <laughs> แต่ซีนเมื่อกี้ได้นะพูดถึงเอาไปเก็บไว้ เป็นเบื้องหลัง
ที่อยากหายง่วงเลย
<laughs> นะฮะ <laughs> เห็นพี่เห็นอยู่เมื่อกี้ <laughs>
ก็อีกปีไม่เหนื่อยแล้ว โย
ลูกตาลสวยครับ คุณครูสวยมาก เมียาน่ารักครับคนดังมารวมกันในเพลงใหม่แอนอรดีใช่เฉลยแล้ว เดี๋ยว ก็จะมี เบื้องหลังเนี่ยครับ มีคลิปเบื้องหลังที่จะให้ทุกคนได้ติดตามได้ช่วยแชร์ช่วยไลค์ก่อนเพลงซึ่งเพลงเนี่ยเราจะปล่อย ให้ทุกท่านได้ฟังพร้อมกันทั่วโลกวันที่8สิงหาคมนะครับ วันที่8เดือน8วันที่8เดือน8นะครับแต่ว่าช่วงหลังจากนี้ก็สามารถ เล่นแผ่นเสียงได้แล้วน่าจะวันนี้นะแผ่นเสียงเข้าระบบเดี๋ยวผมต้องถามเจเจหลังบ้านก่อนนะครับ คือเดี๋ยวนี้เพลงก่อนที่เพลงมันจะออกนะครับมันจะมีให้เล่นแผ่นเสียงซึ่งเราสามารถกดเล่นได้เลยในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น IG TikTok อะไรต่างๆนะฮะหรือ YouTube Short นะครับ เรากดหาเสียงเพลงมันก็จะขึ้นเพราะว่า ค่ายเพลงหรือช่อง YouTube เราก็ไปผูกกับระบบหลังบ้านเชื่อมทุกแพลตฟอร์ม นะครับแล้วเพลงไม่ได้อยู่ในแค่ YouTube นะฮะเพลงก็จะสามารถกดฟังได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลย เหมือนเพลงบังเอิญมันได้ครับ พอแตงโม มือกี้แบบ พี่ครับ
บันเทิงมากเลยห้องเรียนเนี่ย
เราปรับเปลี่ยนลุคปกตินี่พอแตงโมจะเป็นคู่น้ำมันนอก
อืม
มือนี้ต้องมาเป็นคู่
มหาลัย
มหาลัยแล้วนะ กินข้าวยัง ส่วนมากเขาอยู่เรา แม่ส่วนมากสิมาจากทางบ้านของเรา ไม่
ร้องให้ปังๆครับขอบคุณครับ
เธอถามพี่คนเดิม
เพลงเสร็จแล้ว เจเจอยู่ใส่เนาะ
ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับ MV เพลงนี้จริงๆจะรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฉันน่าจะลงเยอะที่สุดแล้ว
อันนี้ไม่ต้องมองกล้องเลยนะเป็นมุมแบบ
ก็จะยากหน่อย แบบเหมือนมันเหมือนแบบมันต้องมอง
<laughs>
ถ้าจะเป็นมีก็จะเป็น
เขากำลังบิวตัวเองอยู่
รวมถึงเพื่อนเรา
นึกถึงเรื่องแฮร์รี่อ่ะ ที่ใส่ชุดสีชมพูอ่ะ
แบบว่า ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็คือประมาณ แต่อันนี้จะเป็นซีนซึ่งเรื่องซึ่งก็จะ บอกเล่าเรื่องราวว่า
พี่เจไอเพลงเราลงระบบเรียงแผ่นเสียง
ใช่
ลงแล้วครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหมวันเนี้ยเพราะว่า
ขึ้น อ๋อ
แล้วก็
ติดเสาร์อาทิตย์ด้วย
คอนเซ็ปต์
ใช่ไหม
ใช่
อืม
กีฬา ก็จะ
ก็รอลุ้นดู
แต่ว่าถ้ามันขึ้นมันน่าจะขึ้นเย็นๆวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเจลองเช็คดูอีกทีเพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์เจไม่
อืม
ยิมเนาะใช่แล้วก็จะมีซีนว่ายน้ำให้ นักแสดงว่ายน้ำแข่งกัน
โอเคเรา คุณแอนด้วย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราติดตามเนาะ
ว่าอย่างนี้ได้อยู่เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ
หลิน
รู้ไหมคะวันนี้เรามีแข่งวอลเล็ย์บอลนะคะ นักเรียนคนอยู่ในความเขียวด้วยค่ะ
น่ามีเยอะจังวะ
แข่งวอลเลย์บอลนี้ค่ะนักเรียน
ไม่มันจะเป็น
อุ้ยไปไหนวะ
บอลเลยบอล
หนุ่มไม่ได้นอนเหรอ ตากล้อง
ข้าวเห็นกัน
แกเดี๋ยวเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณมากมากทานข้าวยังคะ
เรียบร้อยค่ะ ดีครับ ดีครับ ไปไหน เอาไม่ได้เข้าฉากเหรอ
ขอไปไหนอยได้ไหมคะคนสวย
พี่หลินเป็นแดนเซอร์ด้วยนะ พี่หลิน หลินต้องเต้นเต้นด้วยกันกับแดนเซอร์พี่แอนอ่ะ พี่ลินกลับสารคามวันไหน
ไม่ได้กลับ
อ๋อดูเป็น
อยู่ยาวๆอยู่ยาวๆ
อะไรนะ ไม่ได้กลับ เป็นตอนนี้มาเป็นดาราเต็มตัวแล้วเหรอ
เป็นดาราเต็มตัวแล้ว
มาเป็นดาราเต็มตัวแล้ว
เมื่อกี้บอกเขาบอกว่าให้เล่นเป็นคนดีเดี๋ยวเพื่อนจะปาใส่นี่ไม่ยอมปากลับ
เออ
ก็ปากกลับ
อ๋อ ทำไมไม่ปากลับ
ไม่กล้า
เราเป็นคนดีใช่ไหม
ปากลับเวอร์
ไม่อันนี้มันหลุดอ่ะ
ไปเออ เออเดี๋ยว
พี่เมย่างานเยอะไหมฮะ